สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการยืนยันตัวตน 4 ขั้นตอนที่บริเวณหน้าตู้ ATM กรุงไทยนะคะสำหรับใครที่ไม่สามารถยืนยันตัวตนบนแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ได้นะคะ วันนี้มี 4 ขั้นตอนในการยืนยันตัวตนหน้าตู้ ATM มาฝากกันค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้เข้าไปที่ธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วมองหาตู้ ATM นะคะ ที่มีสัญลักษณ์ของ ID แบบนี้นะคะ ซึ่งมีสัญลักษณ์แบบนี้แสดงว่าสามารถที่จะยืนยันตัวตนผ่านตู้ ATM ได้ค่ะ
Okay.
หลังจากนั้นนะคะเมื่อเจอตู้นี้แล้วนะคะ ให้เข้าไปที่ตู้ได้เลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้สังเกตที่บริเวณหน้าจอค่ะ ตรงกลางนะคะจะมีปุ่มขึ้นว่ายืนยันตัวตนค่ะ แบบนี้เลยค่ะนะคะ ถ้าเห็นปุ่มแบบนี้แล้วนะคะ ให้คลิกปุ่มนี้ได้เลยค่ะ
Okay.
จากนั้นนะคะก็จะเห็นหน้าจอแบบนี้นะคะ ก็จะขึ้นว่าโปรดยืนยันการเป็นเจ้าของบัตรประชาชนให้คลิกคำว่ารับทราบและรับรองได้เลยค่ะ ปุ่มตรงนี้เลยนะคะ
Okay.
จากนั้นนะคะก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ ให้เรากดคำว่ายินยอมได้เลยค่ะ
Okay.
แล้วขั้นตอนที่ 4 นะคะ พอมาถึงหน้าจอนี้แล้วนะคะ จะขึ้นว่าโปรดเสียบบัตรประชาชนของท่านที่ช่องอ่านบัตรประชาชนค่ะ นี่นะคะ ช่องเสียบบัตรประชาชนจะอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ ให้เสียบบัตรประชาชนไปได้เลยค่ะ
Okay.
ซึ่งจุดยืนยันตัวตนนี้นะคะ ในแต่ละตู้ ATM จะไม่เหมือนกันนะคะ บางตู้จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องตกใจค่ะ สามารถเสียบบัตรประชาชนตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งแต่ละตู้เนี่ยถ้าเพื่อนๆเจอตู้ที่แตกต่างกันก็ไม่ต้องตกใจนะคะทำตามคลิปได้เลยค่ะ จากนั้นเมื่อเสียบบัตรประชาชนเสร็จแล้วนะคะ
Okay.
หน้าจอจะขึ้นว่าโปรดรอสักครู่นะคะ ระบบกำลังตรวจสอบข้อมูลเพื่อทำการยืนยันนะคะ จากนั้นเมื่อขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ โปรดเก็บบัตรประชาชนของท่าน ขอให้ท่านรอสักครู่ จึงกลับไปดำเนินการต่อที่แอปพลิเคชันของท่านนะคะ เมื่อขึ้นหน้าจอแบบนี้แล้วนะคะ ให้ทุกท่านเก็บบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็ไปยืนยันที่แอปพลิเคชันต่อได้เลยค่ะ
Okay.
ซึ่งในแอปพลิเคชันนะคะ ก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้เลย เดี๋ยวเราจะฝังลิงก์ไว้ตรงนี้นะคะ สามารถกดดูวิธีการยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันของเราได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบนะคะ หรือว่าอยากจะทราบเรื่องอะไรนะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปต่อๆไปอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ